ครับ สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม ทั้งช่องของก้าวพารวยครับ จะพาพี่น้องครับมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ ของเลขลาวพัฒนาครับพี่น้อง ครับ สำหรับลาวพัฒนานะครับเนาะ มีหลายท่านที่ให้ความสนใจนะพี่น้องครับ ช่วงนี้นะครับเนาะ กะครับ อากาศกะเปลี่ยนแปลงครับ แต่ว่าพี่น้องของเฮานี่กะยังมั่นคงเนาะพี่น้องเนาะ ต้องขอขอบพระคุณพี่น้องเป็นอย่างสูงครับผม ครับ สำหรับแฟนคลับแฟนช่องครับผม ครับ ลาวงวดที่ผ่านมาครับพี่น้อง ครับ ทั้งช่องของก้าวพารวยครับผม จะพาพี่น้องครับมาเบิ่งครับผม ตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ ครับ สำหรับลาวงวดที่ผ่านมาวันจันทร์ที่ 26 มิถุนายน 2566 เลขที่ออก 928066 นะครับเนาะ ครับ เลขล่างออก 80 ครับผม ครับ สำหรับพี่น้องเอฟซีท่านใดที่โชคหมานนะครับเนาะ ครับ ก้าวพารวยก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ครับ บรรยากาศที่พี่น้องมองเห็นกันอยู่นี่เนาะครับเนาะ ครับ ก็มีงานอยู่วัดครับพี่น้อง กลับมาซอยงานเพิ่นหลายคืนแล้วครับ ก็มานอนอยู่วัดเลยครับ ก็เลยช่วงเช้าๆ อากาศดีๆ ก็เลยครับ ถือโอกาสนำตัวเลขแนวทางครับผม มาฝากพี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับพี่น้องครับผม ท่านใดที่โชคหมานกันนะครับเนาะ ก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนครับผม ครับ ที่สำคัญนะครับเนาะ ก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้องครับผม ที่อยู่ในกลุ่มของบ่าวแหลมพารวยครับพี่น้องครับ เพราะว่าในช่วงระยะเวลาครับผม ระยะเวลาที่เหมาะสมครับกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายครับ ก่อนหวยออกประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงเนาะพี่น้องครับ บ่าวแหลมก็ได้ฟันครับผม ตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะครับ ลงในช่องครับผมของก้าวพารวยครับผม กะเต็มๆ เลยพี่น้อง 606 ครับผม ครับ กะถึงจะเป็นตัวโต๊ดแต่ว่าครับพี่น้องเฮากะโชคหมานในตัวตรงๆ กันหลายท่านเนาะครับเนาะ กะขอแสดงความดีใจนำครับ ฝากไปฮอดพี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ ถ้าท่านใดครับผมต้องการอยากเข้ากลุ่มกะครับ สามารถเข้าได้ครับผม ครับ แอดไลน์เข้ามาครับผม เข้ากลุ่มฟรีครับพี่น้องครับ สำหรับพี่ เพราะว่าบางครั้งเวลาอยู่ในกลุ่มครับ มันก็สามารถคุยกันสื่อสารกันได้ทุกเรื่องนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดให้เฮาปรึกษากันได้ครับทุกอย่างครับผม ครับ บางครั้งก็นี่แหละครับ ดีใจนำพี่น้องเพิ่นครับ เพราะว่าในช่วงโค้งสุดท้ายจริงๆ เฮาบ่สามารถอัดคลิปลงได้ เพราะว่าระยะเวลามันน้อยมากพี่น้องครับ เฮาก็อาศัยในการครับผม พิมพ์บอกพี่น้องเลยครับ ลงกลุ่มไปให้เลยครับ ก็มีหลายท่านที่โชคหมาน หลายท่านที่บอกว่าครับ บ่เห็นครับผม ก็ดวงไผดวงมันพี่น้องครับ บ่เป็นหยังนะครับเนาะ เอาใหม่ครับผม สำหรับตัวเลขสำหรับแนวทางงวดนี้ครับ ฝากพี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนเข้ามาติดตามเบิ่งนำกันครับ เดี๋ยวครับผม มื้อนี้ครับ ทั้งช่องของ 9 พารวยครับ จะครับ เอามาให้พี่น้องครับ ได้เบิ่งตัวเลขแนวทางกันเนาะครับเนาะ ครับ ฝากพี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนครับ เข้ามาติดตามเบิ่งไปพร้อมๆ กัน ไปกันเลยครับผม ครับพี่น้องมาติดตามเบิ่งเนาะครับเนาะ สำหรับงวดที่จะถึงครับผม กับเลขลาวพัฒนาครับพี่น้อง ครับ ตัวเลขแนวทางของเซียนป่าตาลเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับเลขของเซียนป่าตาลครับ ขออนุญาตเนาะครับเนาะ ครับ ในงวดที่ผ่านมาครับพี่น้อง หลุดไปครับผม ครับ ครับ สำหรับงวดที่ผ่านมาของเซียนป่าตาลนะครับเนาะ เข้าแต่เลขวิ่งครับพี่น้อง ครับ 0 ครับผม ไปทั้งบนทั้งล่างเลยครับผม ครับ ก็ดีใจนำสายวิ่งนะครับเนาะ แต่ว่าก็เสียใจนำสายจับคู่ครับผม ครับ สำหรับงวดนี้ขอแก้มือเด้อพี่น้องครับ สำหรับพี่น้องเอฟซีที่กำลังรับชมกันอยู่ครับผม เข้ามาแล้วครับ ก็อย่าลืมครับผม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กับทางครับผม แอดมินกันนำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ สำหรับงวดนี้เนาะครับเนาะ กลับมาติดตามเบิ่งกันเลยครับผม กับตัวเลขแนวทางครับผม ครับ วันพุธครับพี่น้อง วันพุธที่ 28 มิถุนายน 66 ลาวพัฒนา เซียนป่าตาลครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณเนาะครับเนาะ พี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนครับผม ที่คอยครับผม สนับสนุนเนาะครับเนาะ ผู้ที่เพิ่นเข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ครอบครัวอุดมสมบูรณ์เด้อพี่น้อง ครับผม เฮ็ดกิจการงานหยังก็ให้เจริญรุ่งเรืองครับผม สำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็ได้เฮ็ดอยู่กับ ครับ ถ่ายทำอยู่วัดครับผม ครับ ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะครับเนาะ บุญกุศลครับ ที่ได้เฮ็ดได้สร้างกันอยู่ทุกมื้อ ก็ให้ไปค้ำชูพี่หนุนพี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนครับ ให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเนาะ ครับพี่น้อง ครับ สำหรับครับผม ตัวเลขแนวทางในงวดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ไปเบิ่งเลขวิ่งกันก่อนเลยครับผม บนล่าง บน บนล่าง วิ่งรูด ครับ 5 กับ 6 เนาะพี่น้อง ครับ เอาแบบชัดๆ เลยพี่น้อง ครับ เพื่อพี่น้องเอฟซีจะบ่ได้มีปัญหาในเรื่องของการมองบ่เห็นหรือว่าบ่ชัดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เด่น 5 รอง 6 ครับผม ครับ กับตัวเลขแนวทางเซียนป่าตาลครับพี่น้อง ครับ มาเบิ่งนะครับเนาะ ในส่วนของเลขจับคู่กันครับผม ตัวเลขจับคู่ครับ ไปที่คู่แรกกันเลยก็จะมี 64 65 66 ครับผม 74 75 76 ครับ เห็นตัวเลขแนวทางแล้วเป็นกันจั่งใดเนาะพี่น้อง มักตัวใดเนาะครับเนาะ ก็อย่าลืมครับผม คอมเมนต์เข้ามา 54 55 56 ครับพี่น้องครับ ขออนุญาตเนาะครับเนาะ เนื้อที่เหลือน้อยก็สิน้อยลงนิดหนึ่งครับผม ตัวกันครับพี่น้อง ตัวกันก็จะมี 25 26 ครับผม ครับ กันเอาไว้พี่น้อง ครับ ลองพิจารณากันเบิ่ง ครับพี่น้อง สำหรับครับผมตัวเลขแนวทางเนาะของเซียนป่าตาลครับ มื้อนี้ครับผม ทั้งช่องของ 9 พารวยครับ ได้นำมาให้พี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนได้พิจารณากันเนาะครับเนาะ ครับ บนล่างวิ่งรูดครับผม 5 กับ 6 เด่น 5 รอง 6 เนาะครับเนาะ ครับพี่น้อง สำหรับตัวเด่นๆ ครับผมก็มีครับผม 55 66 เอ้ย 55 56 เนาะพี่น้อง ครับ สำหรับตัวเลขครับ 55 55 56 มันเป็นอิหยังคือเว้ายากแท้เนาะ ยามมื้อเช้านี่ติดๆ ขัดๆ เว้ย <laughs> ขอประทานอภัยพี่น้องเอาไว้นะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวรองนะครับเนาะ ก็มี 64 65 66 ครับผม ครับ 74 เนาะพี่น้องเนาะ ครับผม 54 ตัวกันก็มี 25 26 ครับผม ครับ สำหรับพี่น้องเอฟซีนะครับเนาะ ครับ งวดนี้ขอแก้มือเด้อพี่น้องครับผม ครับ พี่น้องก็อย่าลืมครับผม เบิ่งตัวเลขแนวทางของเซียนป่าตาลแล้วห้ามพลาดครับผม เอาไปพิจารณากันเบิ่งครับ บ่อยากเว้าดอกพี่น้อง มันคือแก้ตัว <laughs> จริงๆ นะครับพี่น้อง ตัวเลขแนวทางของครับผม บ่าวแหลมเนาะพี่น้องเนาะครับผม หรือว่าเซียนป่าตาลครับผม ครับ ครับผม ทั้งช่องทางของครับผม 9 พารวยนี่แหละครับ กะเข้าอยู่เด้อพี่น้อง เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยทุกงวดครับผม ถึงมีความมั่นใจนะครับเนาะ เลขก็บ่หลายสูตรครับ แต่ว่าครับเวลาจับมาครับ ตัวเลขที่ชนกันก็บ่กล้าจับ มันเป็นตัวเด่นเกินไปพี่น้องครับ บ่ค่อยมีผู้ใดเพิ่นจับ จับมาเลขที่ซ้ำกันครับ ซ้ำกันเรียงลายสายเลยแหละครับผม ก็จะมีครับผม 88 ครับผม 99 นะพี่น้อง กับ 00 แหละ คู่แรกงวดที่ผ่านมาพี่น้องครับ แต่ว่าเวลาเราจับอีกตัวหนึ่ง 88 นี่เป็นไง มันจะเป็น 88 89 80 ครับ มันเลยสิถืก 80 นี่บัดนี้พี่น้อง เต็มๆ เลยครับผม ครับ สำหรับ 66 ก็มีพี่น้องครับ 66 นี่ก็บ่จับครับ เพราะว่าถ้าจับก็จะมี 66 67 เนาะครับเนาะ ครับ แต่ว่าโดยสูตรครับ บางครั้งเฮาก็นี่แหละพี่น้อง เวลาออกเป่ามานี่ งวดหน้าครับผม แม่นออกเป่าก็สิให้ถูกคือเก่าครับ จะจับให้พี่น้องเอฟซีครับผม ครับ เพิ่มขึ้นมาอีกเลยครับ เพราะว่าหลายครั้งนะครับเนาะ ประสบการณ์ครับ มันก็สอนเฮาครับว่าการจับตัวเลขจับแนวทางครับผม เฮาควรเฮ็ดแบบใดครับ ก็ฝากพี่น้องเอาไว้ครับผม สำหรับพี่น้องเอฟซีท่านใดครับผม ครับ ที่อยู่ในกลุ่มของบ่าวแหลมพารวยเนาะพี่น้อง เพิ่นโชคหมานกัน เพราะว่าครับ พี่น้องเอฟซีท่านใดก็อยากเข้ากลุ่มครับ ฟรีครับ พี่น้องก็สามารถครับผม แอดไลน์เข้ามาได้ครับผม ครับ เดี๋ยวบ่าวแหลมจะดึงพี่น้องเข้ากลุ่มนะครับเนาะ ครับ แอดเข้ามาทั้งช่องของ 9 พารวยก็ได้ ช่องของบ่าวแหลมพารวยก็ได้ ได้หมดทุกช่องครับผม ครับ ฝากพี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม ครับ ที่อยากให้เข้ากลุ่มเนาะพี่น้องครับ งวดฟันลงไปให้เพิ่นก็คือ 606 เนาะพี่น้องครับ จะจ่อเลขจะออกครับพี่น้อง ให้เลข 3 ตัวไปเข้าเต็มๆ เลยครับผม 066 เนาะพี่น้องเนาะ ครับ โชคดีโชคหมานกันหลายท่านครับผม ครับ เลยอยากให้พี่น้องเข้า เพราะว่าในช่วงจ่อๆ บางครั้งครับ บอกตรงๆ บ่สามารถอัดคลิปลงให้พี่น้องเอฟซีได้ แต่ว่าเราสามารถส่งข้อความ คือพิมพ์ส่งให้กันเลย มันเร็วครับพี่น้องครับ นี่คือข้อดีเนาะครับเนาะ ของการอยู่ในกลุ่มครับผม ครับ อย่างน้อยๆ เฮาก็ทันเวลาในการช่วยเหลือกันครับ ในการให้ตัวเลขให้แนวทางครับ มันก็ทันท่วงทีครับผม เวลาถึงจะจ่อจะหน่อย แต่ก็ให้พี่น้องเอฟซีได้โชคหมานกันทันเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาพาจากไปก่อน สำหรับทั้งช่องของ 9 พารวยครับผม ครับ ก่อนจากกันวันพุธที่ 28 มิถุนายน ขอให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวย ถูกหวยกันหมดทุกผู้ทุกคนครับผม กับเลขลาวพัฒนา ตัวเลขแนวทางของเซียนป่าตาลครับพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม ทั้งช่องของ 9 พารวยก็ต้องขอตัวลาพาจากพี่น้องไปก่อนครับผม เจอกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ครับผม สวัสดีครับ